โอเคนะครับ ทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า War R I O R Simulator นะครับ ซึ่งกูก็ไม่อยากจะอ่านแบบเต็มหรอกนะครับ สะกดแม่งซะเลยนะ เอาง่ายๆครับเราอยู่กับเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งผมบอกตามตรงว่าผมจะลดเสียงให้ผมแบบเอาเสียงที่ผมจะมีเสียงพากย์หน่อย เพราะว่าเสียงพากย์ผมเนี่ยมันแบบเสียงในเกมแม่งดังกว่าในเสียงพากย์กูอีกไอ้เหี้ย คือกะจะเร่งไมค์ให้แบบเต็มเป็นพันเลยนะ จะได้มีเสียงผมตลอดเวลา แต่คือแอปตัดแอปวิดีโอตัดคือแบบมันถ่ายไม่ได้อะตอนที่ผมไปล่ารถไฟชูชาวจะปล่อยประมาณสิงหาคมอะแม่งเสือกมีปัญหาอีก เออ ก็รอดูเลยนะครับ คลิปน่าจะปล่อยประมาณหนึ่งสิงหาคมนี่แหละ แต่ถ้าเป็นคลิปที่ผมเล่นเกมใน map Roblox map แบบแบบแนวแบบไปกากถึงเทพเนี่ยผมจะไปปล่อยในในวันตุลาคมก็ใกล้วันฮาโลวีนนี่แหละ ก็อีกประมาณใกล้วันฮาโลวีนวันที่สามสิบเอ็ดนั่นแหละครับ อืม เอาง่ายๆเลย แล้วผมก็จะมีการฉลองล่าตัว ผมจะฉลองล่วงหน้านะ ผมจะล่าสัตว์ประหลาดฉลองวันฮาโลวีนล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยแบบมาทำอีกทีนึงนะครับ เอาง่ายๆรับรองว่ามันต้องมันอย่างแน่นอนนะ ไม่รู้ว่ากูจะทำได้หรือเปล่า มา ซึ่งตอนนี้ผมมีวินเยอะมากเลยนะ ผมจะซื้อไอ้ตัวหมูซะหน่อยแล้วกัน ซึ่งมัน รีมาผมก็จะทำให้มันแม่งมันเป็นตัวแบบ
Take a look at my collection.
เป็นตัวแบบ ไอ้นี่นะอ่ะซื้อไปราคาแปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยวินเนาะ เมื่อก่อนไอ้ตัวนี้มันขายเป็นแบบแรมา ก่อนนะตอนนี้มันน่าจะปรับ
Take a look at my collection.
rate ตัวใหม่แล้วนะ เออ กูก็ไม่รู้แม่งเหมือนกัน มึงเพิ่งมาเปลี่ยนตอนนี้นี่นะ อะไรของมึงเนี่ย โอเคปะกูซื้อไป
Take a look at my collection.
ซึ่งผมต้องการให้มันแบบมันมันประมาณอีกสามตัวนะครับ คือมันหมดต้องรอให้มันรีใหม่หมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาดาบ Minecraft ไป ฟิวชั่นดูไหม
Take a look at my collection.
ดูดิครับว่าดาบนี้ถ้าเราอัปเกรดเป็นฟิวชั่นทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มาเดี๋ยวเอาไปฟิวชั่นกันนะครับ
What can I do for you?
ถึงแม้มันจะกากก็จริงก็เถอะ แต่ถ้าเราเอาไปฟิวชั่นเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะโหดขึ้นหรือเปล่า อ่ะฟิวชั่นไปฟิวชั่นหนึ่งนะครับ damage ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดเลยทีเดียว ถือว่าเยอะนะเนี่ย ผมบอกเลยนะ แต่ผมก็ต้องอัปเกรดมาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดาบ Minecraft นี่น่าจะโหดกว่าไออาวุธที่ผมใช้สิอีก เอาถ้าเป็นอาวุธพวกนี้นะ อาวุธพวกนี้ต้องต้องใช้ไอเพชรในการซื้อน่าจะแพงน่าดูนะ เพราะว่าเพชรผมแบบมันไม่ถึงเลย เอาง่ายๆครับ เพชรแบบมันไม่ถึงเลยจะไปอัปเกรดได้ไง ถ้าผมอัปเกรดไม้กระบองจนจนแบบ damage น่าจะโหดขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ใช่ครับผมถ้าผมยิ่งอัพอะ damage ก็จะเยอะขึ้นเนาะ ใช่ครับ น่าจะโหดขึ้นกว่าเดิมนะ ถ้ายิ่งเป็นอาวุธคู่เนี่ย รับรองว่าน่าจะโหดแน่นอนปะไปโลกใหม่กันดีกว่าเนาะ โลกนี้มันแบบมันน่าเบื่อแล้ว เราจะไปโลกในโลกที่สามก่อน ซึ่งโลกที่สามเป็นเป็นโลก โลกชายหาดนั่นแหละครับ เอาง่ายก็คือแบบเกมมันไม่ได้แยกเป็น map เลยเหรอวะคือแบบมันแยกเป็นเกมไปเลย เอาง่ายถ้าคุณไปด่านไหนคุณมันก็จะ teleport ไป map นั้นนะครับ เออแบบนั้นก็ได้เหรอวะ เนี่ยคือเกมมันมีปัญหาตรงนี้แหละคืออะไรของมึงวะเนี่ย เมากัญชาอะไรนี่ เอาเฮ้ยผมเข้าไปโซน play ไม่ได้ ท่านผู้ชมผมเข้าไปไม่ได้เลย ทำไมอ่ะ เอ้าผมเข้าไปไม่ได้ แล้วกูต้องทำไงวะ แม่งกูเข้าไม่ได้เลยอะ เกมแม่งเออเออละ เอาเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมกูไอ้นี่มันเลเวลหนึ่งนะเฮ้ยทำไมกูตีไม่เข้าอ่ะเอ้า ไอ้เหี้ยเกมแม่งเอออะไรไอ้เหี้ยเอากูออกเกมเข้าใหม่ดิ เป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ แม่งเลเวลกูแบบกูก็เลเวลหนึ่งเลเวลกูเยอะกว่าด้วยซ้ำแม่งเสือกตีไม่เข้า อะไรวะ เกมมันแน่แม่งจะเอออะไรเหี้ยนี่ ไอ้สัตว์มึงเออวะเนี่ย ไอ้ควายเอ้ย มึงเอ๋อปะเนี่ยเกมไอ้เหี้ยกูไปโซนชายหาดปุ๊บแม่งมีปัญหาปั๊บเลยมึงไอ้เหี้ย กูไปอีกรอบดิ เป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ แม่งมีปัญหาไอ้เหี้ยเอ้ย คือผมตีแบบไม่เข้าเลยอะเอาง่ายๆครับ นี่มันเซิร์ฟเดิมนี่ โอ้ เอ้าทำไมมันต้องเป็นเซิร์ฟเดิมวะ แล้วมันมีปัญหาตรงเนี้ยแล้วผมตีมันไม่เข้าเลยอะเห็นป่ะเนี่ยเลเวลผมก็ถึงนะ ทำไมผมตีไม่เข้า มึงบ้าไปละ เอ้า เฮ้ย แล้วผมก็เข้าโซนนี้ไม่ได้แล้วมันเอาเซิร์ฟเดิมมาหาเหี้ยอะไรวะโอ้ยเนาะ แม่งเอ้ย มึงจะไปโกรธทำไมล่ะเฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วกูปิดไม่ได้อีก โอ้ พ่อมึงตายเหรอไอ้สัตว์ แม่งเกมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เน็ตกูก็ดี แม่งกวนตีนกูแล้วไอ้เหี้ย พ่อมึงตายเหรอไอ้สัตว์เกมแม่งมึงเกมมึงแม่งมีปัญหาแบบนี้ ไอ้เหี้ยกูเล่นโซนใหม่แม่งมีปัญหาเนี่ย อะไรของมันวะ มึงเป็นเหี้ยอะไรกูกดไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยเอากูไปโซนสองได้วะ ไอ้ควายเอ้ยกูไปโซนสามกูไม่ไปแม่งไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ ไอ้ควยเอ้ย แม่งเสือกมีปัญหามึงเป็นเหี้ยอะไร ไอ้ควายเอ้ย แม่งกูเปิดมาแม่งก็มีปัญหาซะละ โอ้กวนตีนกูไอ้เหี้ย มึงเป็นหาอะไรตั้งแต่กูเริ่มเกมวะ แม่งกลัวส้นตีนกูไอ้เหี้ยเอ้ย ป้าเดี๋ยวกูไปดูนะถ้ากูเข้าไปโซนสามแม่งจะเสือกมีปัญหาอีกหรือเปล่า ป้าเดี๋ยวกูลองเข้าไปดูดิ คือเกมมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ ไอ้ห่าลากโซนสามกูแบบเมื่อก่อนกูเล่นอยู่ดีๆแม่งก็ไม่มีปัญหาไม่ใช่หรอ ทำไมรอบนี้แม่มันมีปัญหา มึงบ้าไปละแล้วมันก็อยู่แต่เซิร์ฟเดิมๆ เนี่ยแล้วกูก็ถือไม้ไม้นี่เหมือนเดิมอะ เอ้า เอ้า ผมไปไม่ได้อ่ะเอ้า อะไรครับเนี่ย เนี่ยผมไปไม่ได้อ่ะ โซนสามแม่งเสือกมีปัญหา แล้วกูก็ยังมาอยู่ในเซิร์ฟเดิมไอ้เหี้ยมึงเอาเซิร์ฟเดิมมาทำเหี้ยอะไรวะ โอ้ยตายละ มีปัญหาแบบนี้แหละแบบเนี้ย กูไม่สามารถฟาร์มโซนนี้ได้อะคิดดูเอาดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมไปไม่ได้อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้เหี้ยเกมแม่งกูส้นตีนแล้วไอ้เหี้ยโซนสามแม่งเสือกมีปัญหาไอ้เหี้ย
Please select a quest.
กูไม่เอาแม่งไอ้สัตว์โซนสองแม่งดีกว่า ถ้ามึงจะมีปัญหานี่กูไม่เอาแม่งไอ้เหี้ย ถ้ากูจะไปปลดล็อกโซนใหม่ก็ต้องมีเงื่อนไขในการปลดล็อกอีก คิดดูเอาดิเหี้ยเกมมึงไอ้ควาย แหลกขนาดนี้ กูเมื่อก่อนโซนสามกูเล่นไปไม่เคยมีปัญหานะทำไมโซนนี้แบบมันมีปัญหาไอ้เหี้ย พ่อมึงสิ้นเหรอ แม่งมีปัญหาทุกทีกูเล่นโซนสองก็ได้วะไอ้เหี้ย พ่อมึงตายเหรอ ไอ้ควายเอ้ย แม่งกูจะเลิกเล่นเกมเหี้ยนี้ดีไหมวะถ้ามึงไม่แก้ปัญหา หรือไม่ผู้สร้างเกมแม่งจะกวนส้นตีนกูอยู่ก็ได้ เกมแม่งเสือกบั๊กอีกบั๊กเหี้ยอะไรนักหนา กูเข้าออกไปแล้วก็เจอแต่เซิร์ฟเดิมๆโอ้มึงเอาเซิร์ฟเดิมมาหาเหี้ยอะไร เซิร์ฟแบบอื่นแบบมึงไม่มีไง ไอ้เหี้ยมึงเจอแต่เซิร์ฟเดิมๆ พ่อตายเหอะ โอเค มา เดี๋ยวผมไปรับอาวุธสุดพิเศษเลยนะซึ่งอาวุธนี้ผมเก็บประมาณแบบครบแล้วนะก็ได้อาวุธมาแบบนี้ครับเป็นอาวุธดูดิครับว่า damage มันจะโหดหรือเปล่า damage มันก็เก้าสิบนะมันก็ไม่ถือว่าไม่โหดมากหรอกนะอาวุธนี้ แต่มันก็เป็นอาวุธแบบมือใหม่ที่แบบเพิ่งหัดเล่นอะนะผม login จนครบแล้ว อาวุธที่กูได้มาทั้งหมดแม่ง damage เก้าสิบนี่นะเออมันเท่ากับไอ้ดาบเพชรนะที่ผมเอาไปฟิวชั่นน่าจะเป็นร้อยอะ ถ้าเรายิ่งเอาอาวุธไปฟิวชั่นเนี่ยมันก็จะโหดขึ้นเนาะ ใช่ครับ นั่นแหละครับ กูฟาร์มโซนทะเลทรายก็ได้วะไอ้เหี้ย แม่งโซน แม่งเสือกมีปัญหา เหี้ยอะไรไม่รู้ เกมแม่งอู้ปัญหาเยอะชิบหายเลย จนกูต้องไปฟาร์มโซนนี้แทนอะคิดดูเอา ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงลองคิดสภาพดูดิ พ่อตายเถอะ อ่ารับไป โอ้เกมมึงมีปัญหาที่มันมีปัญหาคือมันมีปัญหาในด่านสามอะด่านสามไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร กูนี่อย่างเงี้ยมึงจริงๆเกมมึงเนี่ย กูเปิดมาก็มีปัญหาซะแล้วโซนสามอะ ถ้ากูเล่นโซนสองก็ได้วะไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะมีปัญหาแบบเนี้ย ไอ้ควายเอ้ย กูนี่หัวร้อนไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยเพราะเกมนี้แม่งเลย ไอ้สันขวานเอ้ย ผ่านไปดิเป็นไง ดูดิถ้ากูเข้าไปในโซนนั้นอีกรอบนึงเดี๋ยวดูดิมันจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า คนนี้เหลือเงินมึงจริงๆเลย ไม่รู้จะว่าไงกับมึงแล้วไอ้เหี้ย โซนนี้ก็ยังไปไม่ได้ไม่รู้มึงจะสร้างมาทำเพื่ออะไรไม่รู้ ปะ กูไปโซนสามเหมือนเดิมนี่ถ้าโซนสามมีปัญหาเนี่ยกูไม่รู้จะว่าไงกับมึงละ เนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้แหละเซิร์ฟสามไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร แม่งเหมือนมันไม่อยากให้กูฟาร์มในโซนสามเปล่าวะ เนี่ยคือแม่งเข้าไปคือแบบอาวุธแม่งก็ไม่ชักขึ้นมา แล้วทำไม เดี๋ยวนะ ทำไมผู้เล่นคนนี้ถึงแบบมันตีได้วะ เฮ้ย งงกับมึงจริงๆเลย ทำไมคนอื่นเขาฟาร์มได้ ทำไมกูแบบฟาร์มไม่ได้วะ ดูดิ ขนาดคนอื่นก็ยังเป็นนะ คนที่เข้ามาเล่นเนี่ย กูก็งงนะ ทำไมแบบผมใช้อาวุธไม่ได้อะ ถ้านั้นกูแบบเอาดาบกากๆดูดิ ดูดิมันจะมีปัญหาหรือเปล่า มากูลองดูดิ เนี่ย ฟาร์มไม่ได้ มันเป็นเหี้ยอะไรวะ โซนสามเนี่ย แล้วกูก็อยู่แต่เซิร์ฟเดิมๆ ไอ้เหี้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย สงสัยว่ามันต้องมีแฮกเกอร์แน่เลย ไอ้ควายเอ้ย แฮกเกอร์ป่วนเกมนี้หรือเปล่าวะ กูไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย คนอื่นเขาก็เป็นนะ แล้วทำไมคนที่แบบเข้ามาเล่นเมื่อกี้ทำไมเขาแบบไม่เป็นบ้างวะ ดูเดี๋ยวครับ เนี่ย ก็ยังฟาร์มได้ แล้วทำไมผมมันฟาร์มไม่ได้ หรือว่าต้อง restart ปะวะ ลองดูดิ น่าจะหายนะ แม่งเสือกไม่หาย เนี่ยคนอื่นที่เข้ามาใหม่แม่งก็เป็นเหมือนกัน แล้วคนที่เข้ามาหลังๆเนี่ยทำไมมันไม่เป็นวะ ดูไอ้หมอนี่ดิ มันก็ยังฟาร์มได้ป่ะ เลือดแม่งก็ลด ทำไมกูแบบฟาร์มไม่ได้ แม่ง สงสัยว่ามันต้องมีใครที่อยู่เบื้องหลังแน่เลย กูว่ากูคงคิดไปเองหรือมั้ง มันไม่มีใครแบบมาป่วนเกมนี้หรอกจริงไหม ผมไม่รู้แหละ มันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้ กูคงคิดไปเอง เนี่ยเกมแม่งมีปัญหา คือแบบมันมีปัญหาตรงนี้แหละไอ้ป้าทุกคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย คือมันมีปัญหาไง เอาง่ายๆโซนสามกูไม่เล่นแม่งก็ได้วะไอ้เหี้ย มีปัญหาตลอดเลยโซนหนึ่งก็ได้วะ แม่งเสือกไปโซนสามไม่ได้ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรวะ โอ้เกมมึงห่วยแตก ไอ้ควายบั๊กก็เยอะ แล้วกูก็ได้ได้เข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเดิมๆ มึงกูไม่เอาเซิร์ฟเดิม กูจะเอาเซิร์ฟใหม่ไอ้ควาย มึงเอาเซิร์ฟเดิมมาหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ควายเอ้ย เกมมึงก็อย่าลืมแก้ด้วย ไอ้สันขวาน แม่ง มันน่าสันขวานดีไหมเนี่ย ไอ้ควายเอ้ย กูด่า แม่งเลยหมั่นไส้มานานละ
What can I do for you?
กูอยากด่าแล้วทำไม เพราะดูเกมแม่งดิ บั๊กเยอะขนาดเนี้ย มัน มันสมควรให้ด่าไหม เออ เหี้ย หรือไม่ก็อาจจะมีคนมาป่วนก็ได้ หรือไม่ก็จะเป็นตัวเกมแม่งแล้วแหละ ที่ไม่มีปัญหา เออ เราก็อย่าไปโทษ โทษ ไอ้แฮกเกอร์หรือไอ้ผู้เล่นคนอื่นเลย ไปโทษแบบโทษเกมบ้างสิ เออ เกมมันบั๊กไง ใช่ไง แล้วก็โทษตัวเองด้วยนะครับ ใช่ครับ แบดรูม เหมือนมีอาวุธสุดลึกลับมันน่าจะขายนะ มันชื่อว่าบูดากอน บูดากอนน่าจะเป็นร้านช็อปปะวะ น่าจะไม่ใช่นะ อาวุธสุดลับของ ที่ไหนสักที่นึงนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันนะ อาวุธบูดากอนไม่เห็นเจอเลย ลองหาดูดิ มันเป็นอาวุธสุดลึกลับไง ที่เรายังหาไม่ได้นะ เป็น legendary ผมยังหาซื้อในร้านขายยาทั่วไปไม่ได้นี่หว่า แม่งมันหายากจริงนะเนี่ย ไอ้ดาบบูดากอน หรือว่าต้องเล่นในด่านก่อนแล้วป่ะมันจะ drop ผมไม่ มันไม่เห็นจะมีข้อมูลบอกเลย เออ กูขอจบคลิปเกมนี้ก่อนแล้วกันเนาะแม่งมันเสียอารมณ์ชิบหายเลย เพราะว่าเกมแม่งเสือกบั๊กนี่ไง แม่งเสียอารมณ์ชิบหายเลย กูขอพอแล้วไอ้เหี้ยเกมนี้ แต่ถ้าเกมมัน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 โปรแกรมแม่งปกติแล้วเนี่ย ไม่แน่กูอาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ก็รอดูไปก่อนเนาะ ถ้าเกมแบบมันมันเริ่มมีปัญหาเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะเล่นอีกรอบนึง เออ รอให้แม่งมันหายมีปัญหาก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อืม ถ้าคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ ฝากติดตามชมนะ ไปละ นี่แหละ เสียลมเอ้ย เกมมึงเอ้ย